ตรงนี้เลยไหมคะ
ครับตอนนี้ตอนเรานี้เราอยู่วัดคลองธัญญะผล อยู่จุดสูงสุดของสะพาน แล้วก็ให้อาหารปลาอยู่ ดูบวรดี โอ้
ถ้าผมก็เห็นปลาแต่ไอ้อีกคนคนอยู่
นี่ครับอาหารเม็ดกระปุกนี้ได้ประมาณสิบห้าบาท อะไรวะให้อ่ะ โอ้เยอะมากๆ
มันให้ตู้กินหลับไปอื่นไป
อันนี้เราเอาบ้าง
มีแต่ถุงเนี่ยเอาวะ เอาเราเข้าคู่บ้านนอกเนี่ยล่ะ เอาซะเละเต็มมือเลย
นี่โจะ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 เลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยง อืม เลี้ยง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 
มันฮิปโปเนี่ย
โหดีนะห้ามบ่ลงห้ามบ่นั้นละเปียกเพิด เปียก นั่นไง เปียกอยู่แล้ว คิดคือต้องว่าที่ขึ้นสะพานเนี่ย
ดึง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 
ไอ้น้ำเนี่ยเบิ่งจะเบิ่งที่ไหนข้างข้างหน้านะเบิ่งวันที่ละ ไปยังไม่ลง เบิ่ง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 แล้วบ่แม่นน้ำน้ำบ่แม่นอะไรได้เลยน้ำข้าวได้เลย ข้าวข้าวไปข้าวไป เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่อยากขนมปังกันเนาะ เอ้าบ่ได้กินสักทีขนมปังอะนะ
เออ หมดแล้วครับ
ตัวใหญ่ดีนะ ปลาแม่ง
สิบห้าบาท
ท้องหมดเลยมันใหญ่ท้องหมดดิ